สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ D-Skin Channel Channel ที่คุณสนุกกับการดูแลผิวและการเลือกใช้ skincare ค่ะ วันนี้พูดสโลแกนตัวเองผิดเลย สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับดิวอีกแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะก็จะมาเอาใจหลายๆคนที่ตื่นเต้นตกใจเซอร์ไพรส์กับแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่เราต้องขอแสดงความยินดีด้วยมากๆ ก็คือแบรนด์ FYNE นั่นเองนะคะปรบมือเลยทุกคนคือ FYNE เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยที่เราก็ภูมิใจมากๆแทนเขานะ แบรนด์ไทยที่ตั้งใจทำมากๆทำ skincare ออกมาได้ดีส่วนผสมดีเลิศมาก packaging จึ้งนะคะ คือทุกอย่างมันเรียบมันดีมันง่าย แต่ว่ามันเห็นผลไปหมดเลยนะคะ และแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่ได้เข้าใน Sephora นะคะ ใครเดินใน Sephora แล้วเห็นแบรนด์ไทยแบรนด์นี้ก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะคะสำหรับ FYNE โอเค วันนี้จะไม่ได้มาเล่าว่า FYNE เนี่ยเข้า Sephora ยังไงยังไงนะคะ แต่จะมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เขาน่าจะเปิดตัวประมาณ 2 เดือนได้แล้วมั้ง แล้วดิวก็ได้กดสั่งมาทดลองเลย เราเห็นส่วนผสมแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องลองแล้วก็ต้องมาได้บอกทุกคนว่ามันเป็นยังไง ทุกคนก็คือกดซื้อกันแบบอื้ออึงเยอะมากนะคะ บางคนคงได้ลองไปแล้วนะ ได้รู้ผลไปแล้ว วันนี้ดิวก็จะมาเล่าผลลัพธ์ในมุมมองของดิวแบบของดิวจริงๆนะ คืออาจจะดีหรือไม่ดีแต่ว่ามันคือสิ่งที่เราได้รับจากการที่เราใช้น้องเข้ามาแบบประมาณเดือนกว่านะคะ ก็กำลังจะหมดแล้วตัวนี้ก็คือ นี่นะคะ ตัว Body Lotion ของ FYNE นะคะ ตัวแรกของเขา Retinol Skin Revival Body Lotion นะคะ คือเราเนี่ยเห็นส่วนผสมที่ขึ้นมาเลยว่า retinol ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าดิวเนี่ยนะชอบกลุ่ม retinoid ชอบวิตามิน A ขนาดไหน ทาหน้ามาประมาณ 7 ปีแล้วนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็ทาโลชั่นที่เป็น retinol อยู่บ้างนะคะ แต่ไม่ได้บ่อยมาก เพราะว่าดิวรู้สึกว่าผิวตัวดิวว่า react กับ retinol ไม่ค่อยดีเท่าหน้านะ ก็เลยไม่ได้ใช้อะไรที่เป็น retinol หนักๆกับตัวนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยยังไง retinol มันก็คือส่วนผสมที่เป็น gold standard หรือว่าส่วนผสมที่แทบจะดีที่สุดแล้วอะในเรื่องของการชะลอวัยเรื่องของ anti aging ดังนั้นเนี่ยถ้ามีสูตร body lotion ที่ใส่ retinol มาในปริมาณที่เรารู้สึกว่าไม่เข้มข้นมากเกินไปแบบโอเค เห็นผลแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ยกมือที่จะลองมันนะคะ และสำหรับตัวนี้แทบจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์ดิวไม่แน่ใจนะว่าแบรนด์แรกหรือเปล่า แต่แรกๆแน่นอนที่ใส่ retinol มาใน body lotion นะคะ ซึ่งเราเองก็มีความสุขแล้วก็ดีใจมาก แล้วเราก็กดสั่งมานะคะ อันนี้ปริมาณ 150 กรัม 890 บาท ก็ถือว่าราคาได้อยู่นะ ก็น่ารักดีนะคะ คือตัวนี้เนี่ยถ้าใช้ทั้งกลางวันกลางคืนติดต่อกันนะ คงได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ดิวใช้มาเกินเดือนแล้ว แต่ดิวไม่ได้ใช้แบบทุกวัน แล้วก็ไม่ได้ใช้ตอนเช้า ตอนเช้าดิวจะใช้เป็นตัวอื่นแทน เป็นตัวที่แบบเป็นพวกกันแดดแทนนะคะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยดิวพยายามใช้ตัวนี้นะ แล้วก็แต่บางคืนก็ไม่ได้ใช้นะคะ โอเค เรามาพูดถึงส่วนผสมก่อนที่จะมาพูดถึงผลลัพธ์นะคะ ที่น่าตกใจ <laughs> บอกไปเลยว่าผลลัพธ์ของดิวบอกก่อนว่าอาจจะ ไม่ได้เหมือนกับ รีวิวส่วนใหญ่ คือดิวว่าอ่านรีวิวตัวนี้มาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางทีดิวรู้สึกว่าผลที่คนอื่นได้กับดิวได้อาจจะไม่เหมือนกัน 100% นะทุกคน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันดีกว่าหรือมันไม่ดีกว่ายังไงนะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์เนี้ยเราไม่เคยผิดหวังกับส่วนผสมเขาจริงๆ niacinamide 5% Encapsulate Pure Retinol 0.03% จะบอกว่าแค่ 2 ส่วนผสมเนี้ยก็เป็นส่วนผสมใน skincare ที่ดิวรักที่สุดไปแล้ว niacinamide คือวิตามิน B3 ที่เราเนี่ยเคยพูดไปแล้วหลายครั้งมากๆว่าเราชอบแล้วเราใช้วิตามิน B3 มาเป็น 10 ปีแล้วกับหน้าแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษมากเป็นแบบว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้ให้ผลโหหน้าใสสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำให้หน้าสมดุลมันทำให้ช่วย regulate หรือว่าช่วยจัดระเบียบในเรื่องของการผลิตน้ำมันในผิวเราซึ่งสำหรับเราในวัยนี้แล้วอะการที่มีหน้าสมดุลคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ทำให้เรียกว่าเป็นการบำรุงผิวในระยะยาวได้ดีที่สุดตัวนี้ใส่มา 5% ถ้าตามงานวิจัยของไนยาซินามาย 5% เนี่ยช่วยได้เกือบทุกเรื่องแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกระจ่างใสคือทำให้ตัวเม็ดสีเมลานินเนี่ยไม่ขนถ่ายขึ้นมาบนผิวชั้นนอก ในเรื่องของการทำให้ regulate sebum หรือว่าจัดระเบียบการผลิตน้ำมันในผิวไม่ให้ผลิตน้ำมันส่วนเกินขึ้นมา ก็ช่วยให้ผิวสมดุลไปอีกนะคะแล้วก็ไนยาซินามายในยุคแรกๆที่เขาทดลองกันเลยเนี่ยไม่ได้ทดลองเพื่อความขาวนะทุกคนแต่ทดลองเพื่อช่วยในเรื่องของการรักษาพวกผื่นแพ้ผิวหนังนะคะดังนั้นเนี่ยปริมาณ 5% ก็ช่วยปลอบประโลมผิวทำให้อาการคันอาการแบบผื่นแพ้เนี่ยดีขึ้นได้ด้วยถ้าเป็นไปตามงานวิจัยนะคะดังนั้นส่วนผสมเนี้ยถือว่าเกรด A ทุกคนต่อมาเรตินอลเขาเนี่ยอยากให้ตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการทำให้ผิวสว่างขึ้นแล้วก็เน้นในเรื่องของ anti aging คือผิวอะไรที่เขียวๆผิวมืออะไรพวกนี้เนี่ยก็อยากจะทำให้แบบว่าเต่งตึงขึ้นซึ่งการใส่ 0.03% มาดิวเห็นด้วยมากๆเพราะว่าคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้อยไปเปล่าเพราะว่าเวลาเราใช้เรตินอลกับหน้าเราใช้ประมาณ 1% ใช่ไหมทุกคนแต่จะบอกว่าเรตินอลที่ตามงานวิจัยเราเห็นผลนะคะมันก็ 0.03% ถึง 1% ขึ้นไปใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นปริมาณต่ำสุดที่เห็นผล ไม่ค่อยก่อให้เกิดความระคายเคืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับดิวนะ ดิวไม่ได้รู้สึกว่ามันน้อยเกินไป รู้สึกว่าเป็นปริมาณที่ดีถูกต้องนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้เราก็รู้สึกได้จริงๆว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดความระคายเคืองคือใครใช้ตัวนี้แล้วดิวก็ยังไม่เห็นรีวิวที่บอกว่าเฮ้ยมันแบบว่าเกิดความลอกความแดงความแห้งบนผิวเหมือนที่คนใช้เรตินอลที่มันเปอร์เซ็นต์สูงๆบนหน้าที่แบบเอ้ยอาจจะเกิดแบบว่าการระคายเคืองได้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เขาใช้เทคโนโลยี encapsulate มาด้วยนะคะ แปลว่าอะไร การ encapsulate เนี่ยแปลว่าเอ้ยใส่เรตินอลลงไป แต่ว่าเวลาเรตินอลมันเข้าสู่ผิวอะค่ะ มันจะค่อยๆปล่อยปล่อยปล่อยออกมานะคะ คือไม่แบบว่ามีผลต่อผิวปั้งไปทีเดียวเลยนะคะ การที่ encapsulate แล้วมันค่อยๆปล่อย active ingredients หรือว่าสารที่ออกฤทธิ์ออกมา มันก็จะลดการระคายเคืองได้นั่นเองนะคะ ดังนั้น 2 ตัวนี้ปังมากนะทุกคน อีกอย่างหนึ่งเขาอะใส่ส่วนที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นมาค่อนข้างดีนะคะ อย่างเช่น shea butter อันนี้เราได้ยินกันอยู่แล้ว shea butter มันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น แต่ตัวที่ดิวชอบก็คือ มันจะมีตัว sweet almond oil นะคะ หรือว่ามีพวก sunflower ด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของความขาวและลดการอักเสบด้วยก็คือสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ถือว่าตัวนี้เนี่ยในเรื่องของความขาวใสในเรื่องของความชุ่มชื้นใส่มาค่อนข้างครบ ที่สำคัญใส่ ceramide มาด้วยทุกคน ใส่ ceramide มาประมาณ 3-4 ชนิดนะที่ดิวเห็นนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวเสริมชั้นผิวก็ใส่มา ตัวขาวก็ใส่มา ตัวชุ่มชื้นก็ใส่มานะคะ ถือว่าส่วนผสมเนี่ยดิวให้แบบเกรด A เลยนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของเนื้อในเรื่องของผลลัพธ์กันบ้าง คือตัวนี้เนี่ยเนื้อสำหรับดิวอะดิวรู้สึกว่ามันเหลวไปอะทุกคน คือจากดูส่วนผสมมาดิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบว่า ไม่เหลวขนาดนี้แต่อันนี้เป็นเนื้อแบบเนื้อเซรั่มจริงๆ ไม่ใช่เนื้อครีมเนื้อโลชั่นที่เราคิดนะคะ คือมันเหลวประมาณ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเนื้อคล้ายๆกับ ตัวเซรั่มของที่เป็น body serum ของแบรนด์คาแรงนะ ตัวนั้นนะเป็นตัวที่หลายๆคนชอบมากรวมถึงดิวด้วยดิวชอบสุดๆเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหลวกว่านั้นอีกทุกคน คือตัวนั้นเหลวแล้วใช่ไหมตัวเนี้ยเหลวกว่านั้นอีกนะคะ แล้วเวลาทาลงผิวอะสำหรับตัวนี้ของดิวเองนะ มันแอบไม่ค่อยซึมเข้าผิวนะคะ คือมันเหมือนจะมีอะไรแบบว่าเคลือบๆอยู่ข้างบนนะคะ แล้วถ้าดิวทาตัวนี้ตัวเดียวตอนกลางคืนถูกไหมตื่นมาตอนเช้าอะเรารู้สึกว่าผิวแห้ง คือปกติแล้วเนี่ยดิวเป็นคนผิวตัวแห้ง ดังนั้นตอนทาโลชั่นอะดิวจะทาจุกมาก ทา body lotion คือทาเยอะแบบจุกสุดๆไปเลยนะ เราก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ ความชุ่มชื้นกับผิวเราที่อายุเยอะแล้วอะไม่ได้ดีเท่าตัวอื่นที่เราใช้อย่างเช่นพวก Amaliolate หรือว่าพวก Body Oil นะคะหรือว่าพวก โลชั่นเอนโดต้าอะไรเงี้ยที่ดิวใช้อยู่ปกติอะคือพวกนั้นเนี่ยตื่นมาผิวจะ balance สมดุลนุ่มชุ่มชื้นดีแต่ตัวนี้สำหรับดิวว่ามันแห้งไปนะคะเรารู้สึกว่ามันซึมเข้าผิวไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยในเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยเราถ้าใช้เดี่ยวๆอะเราก็อาจจะยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอสำหรับผิวเรานะแต่ตอนหลังๆเนี่ยดิวก็รู้สึกว่าเอ้ยในเมื่อเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องใช้ให้หมดแล้วก็ที่สำคัญคือใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะดิวก็เลยลองไปผสมกับโลชั่นอันอื่นบ้างลองไปผสมกับ body oil อื่นบ้างนะคะแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลดีที่สุดสำหรับการ mix กับตัวนี้ก็คือ Body Oil นะคะซึ่งดิวใช้2ตัวในการ mix กับตัวนี้ก็คือ Body Oil ของบูลีนะคะวันนี้ดิวก็เคยพูดไปแล้วว่าโหเป็นแบบ Body Oil ที่เรียกว่าเป็นหนึ่งใน favorite ของดิวเลยชอบมากนะคะคือตัวนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็น oil ใช่ไหมล่ะ oil เบาๆแล้วมาผสมกับตัวนี้ดิวว่ามันเข้ากันได้ดีแล้วพอตื่นมาตอนเช้าผิวก็นุ่มนะคะก็คือความชุ่มชื้นจากตัว Body Oil ของบูลีก็มาช่วยนะคะหรือจะใช้ Body Oil ของซูซานคอฟแมนซึ่งก็เป็น Body Oil ที่เราชอบมากเหมือนกันตัวนั้นมาผสมกับตัวนี้ก็ไหวนะคะตื่นมาก็ผิวนุ่มจาก Body Oil มาช่วยไว้นะคะ สรุปส่วนผสมให้เต็ม 10 10 10 นะคะแต่ผลลัพธ์ถ้าใช้เดี่ยวๆอ่ะดิวคงให้คะแนนประมาณ 7อ่ะ อาจจะยังแบบไม่ได้เหมาะกับผิวดิวมากรู้สึกว่ามันแห้งไปแล้วก็มันซึมผิวไม่ดีนะคะแต่ว่าพอเรามาเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็เอาไปใช้กับ body oil อื่นที่เรามีอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็ไหวอยู่แล้วมันก็เข้ากับตัวอื่นได้ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวที่เป็น body oil นะคะก็ถ้าเอาไปใช้กับ body oil แล้วเรารู้สึกว่า ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะประมาณ 9 ขึ้นดีขึ้นมานิดนึงนะคะโอเคสำหรับใครที่ผิวอายุเยอะ30กว่าแบบดิวแล้วก็ผิวตัวค่อนข้างแห้งใช้ตัวนี้เดี่ยวๆก็อาจจะรู้สึกว่าไม่พอนะคะ อ่ะนี่คือผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทยที่ยังไงเราก็ภูมิใจนะเรารู้สึกว่าก็เขาตั้งใจทำสูตรมากแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนน้องๆที่เป็นบล็อกเกอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นแบบ nano micro อะไรเงี้ยก็น่าจะ feedback ไปทางแบรนด์บ้างแล้วนะคะเดี๋ยวดิวมั่นใจเพราะว่า FYNE เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่น่ารักมากแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะดิวก็จะรอว่าเอ้ยเขาจะทำสูตรใหม่มาหรือเปล่านะคะเผื่อจะแบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นเราก็จะได้ใช้เดี่ยวๆได้สักทีนะคะโอเควันนี้ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ honest review นะคะคือรีวิวจากคนที่ใช้จริงมาแล้วเกือบ2เดือนนะคะสำหรับตัวนี้นะโอเคค่ะใครอยากตามก็ไปลองดูได้ใน Sephora นะจ๊ะหรือว่าในIG ของเขาเองก็ได้นะคะเดี๋ยวดูขึ้นไว้ให้นะวันนี้ดูไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ